ครับผมก็ สวัสดี คนรักชมรมคนรักรถอีแตนเลย FC รถอีแตนนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้พามันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพามาชม ประกอบเสร็จเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเหลือ ไล่เจียเก็บรายละเอียดโป๊ทำสีครับแล้วก็เดินไฟ นี่เป็นคัสซีมิซูนะครับ นี่เดี๋ยว ครอบเกียร์เราจะทำอยู่แต่ยังไม่ได้ทำครอบเกียร์ ใช้เหล็ก2มิลนะครับ2มิลทั้งคันเลย เหล็กกล่องก็ใช้เป็นตัวหนาครับส่วนพื้นกระบะคานพื้นกระบะก็เป็นราง3สานด้วยราง2นิ้วครับ อันนี้ยังไม่ได้เจาะตาไฟนะครับ เดี๋ยวมันจะได้เจาะตาไฟอยู่ แต่พอดีหาตาไฟมาลองก่อนถึงจะเจาะได้ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ครับหรือ จะเป็นมือสองก็นี่ครับเต็มไปหมดเลย แต่ถ้ามือหนึ่งต่อใหม่ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างบนเราก็ใส่ดาวให้ครับ ตัวนี้เป็นเปิดข้าง3ทิศนะครับ เปิดข้าง3ทิศ เปิดได้รอบด้านเลย แล้วก็เดี๋ยวจะทำสีเพชรลายเดี๋ยวทำเสร็จเราจะให้ชมอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับท่านใดสนใจ แบบเอาไปปั้นเองก็มีคัสซีบวกเกียร์ พวงมาลัยขาเบรกขาคลัตช์เป็นเกียร์สโลว์ด้วย อันนี้วางเครื่องก็ขับได้เลยแต่ก็ต้องไปปั้นเพิ่มครับ แล้วก็นี่ครับของถูก เปิดข้าง3ทิศเหมือนกัน แต่ไม่มีเกียร์ไม่มีเบรกไม่มีคลัตช์ครับต้องไปไล่เพิ่มเติมเอา หน้าบ้านก็เหลืออยู่3คันครับ ก็เดี๋ยวจะให้ชมอีกครั้งตอนทำสีเสร็จนะครับ นี่ก็เหลือขั้นตอนการไล่เจียไล่โป๊ะ ไล่ขัดแล้วก็ทำสีเพ้นลายครับพ่นสีกัดสีสีกัดสีก็ยังไม่ได้พ่นนะครับ รอพ่นทีเดียว เป็นล้อแม็ก4ล้อนะครับคันนี้ ตอนนี้มี พิเศษหน่อย พวงมาลัย power ครับ แล้วก็มีไดสตาร์ทมือ ทรงเตี้ยครับเขาเรียกทรงเตี้ยหรืออีแตนซิ่งครับแถวบ้านผม พิกัดร้านผมอยู่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีบริการขนส่งทั่วประเทศครับเป็นรถสไลด์ครับ เดี๋ยวพามาชมหน้าร้านกันหน่อย อันนี้เป็น รถที่ รถขายนะครับ นี่60,000 กว่าบาทครับ 60,000 กว่าบาทเป็นเครื่อง11แรง4เกียร์เดินหน้า คันนี้มีไดสตาร์ทมือด้วยนะครับ คันนี้เป็น ต่อใหม่นะครับเปิดข้าง3ทิศเหมือนกันคันนี้ก็เปิดข้าง3ทิศเหมือนกัน ต่อใหม่เป็น คัสซีมิตซูเครื่องอีซูนะครับ เครื่องอีซูเปิดข้าง3ทิศครับคันนี้ เป็นรถต่อใหม่ แล้วก็นี่โครง 40,000 กว่าบาทครับ เอาเครื่องใส่ก็ขับได้เลยครับ ว่ามี แท่นเครื่องมี สายพานมุเล่ครบหมดครับ นี่40,000 กว่าบาทครับคันนี้ ถ้าคันที่ต่อใหม่นี่เป็นเครื่องยนต์อีซู คันนี้ 85,000 ครับเป็นเหล็กต่อใหม่ทั้งคัน ส่วนคันนี้เป็นมือสองครับ 60,000 กว่าบาทครับ11แรงสตาร์ทมือ มีระบบไฟครบนะครับคันนี้ เปิดข้าง3ทิศเหมือนกัน